สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถเก๋งบ้านๆ ฮอนด้า City นะคะ รถยนต์ปี 2000 ค่ะทุกท่าน City คันนี้เครื่องยนต์ VTEC 1,500 cc นะคะ เกียร์ออโต้ ประหยัดน้ำมันค่ะ เครื่องยนต์ประหยัดนะคะ รถขับขี่ดีค่ะ ใช้งานได้ปกติ พร้อมชุดแต่งหล่อๆเลยนะคะ ล้อแม็กสวยด้วยค่ะ ยางดอกยังดี สามารถขับขี่กันได้สบาย รถพร้อมใช้พร้อมขับได้ค่ะทุกท่าน ขับดีมากๆด้วยนะคะ ถึงจะมีอายุกันหน่อยแต่ยังสามารถใช้งานกันได้อยู่ค่ะ ราคาคันนี้ทางด้านผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 58,000 บาทนะคะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยค่ะ ฮอนด้า City ปี 2000 เกียร์ออโต้นะคะ ภายในนะคะทุกท่านโดยรวมแล้วรถสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ รถอยู่แถวอำเภอหาดใหญ่ คลองแห มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปสนใจโทรคุยโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลนัดดูรถ หรือต้องการเจรจาต่อรองราคาก็ตามค่ะ เน้นติดต่อกันโดยตรงเท่านั้นนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ